สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพชรแสงตะวัน ABJ มาแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งมื้อคืนนี้ก็ได้ทำการแสดงมากับชุด บอกเลยว่าสวย perfect อีหลีเด้อชุดนี้ก็เลยเนาะ แต่แน่นอนที่สุดว่าการแสดงของอีหล่าน้อยก็เต็มไปด้วย บอกว่าอาญะ อาญะทุกสถานที่ แม่นบ่คะ แต่ว่าสำหรับการแสดงก็คือเหมือนเดิมนะคะ ก็มีการรับมาลงมาลัยอีหล่าน้อยเฮ็ดทุกอย่างปกติ แต่ความสนุกสนานหน้าเวที หลายผู้หลายคน ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดนะคะ บ่ได้ซ้ำแต่ละจังหวัดอยู่แล้ว แต่ละเขตนะคะ ก็เฮ็ดให้ตื่นตาตื่นใจสำหรับ FC กันทั่วหน้าเนาะ บอกได้ว่าสำหรับก่อนหน้าการแสดงบัดนี้ ก่อนสิขึ้นเวที ก่อนอีหล่าสิไปแต่งตัวแต่งหน้าเนาะ อีหล่าน้อยก็ได้บุกไปถามพ่อนะ พ่อกำลังนั่งอยู่ หลายผู้หลายคนก็มาเบิ่งว่าอีหล่ามาถามหยังพ่อ อีหล่าน้อยมาถามพ่อว่า พ่อ พ่อไปจีบสาวติ ว่าซั่น ลองมาเบิ่ง จริงๆ คำตอบอยู่ในคลิปนั้นบ่มี บอสโจบ่ได้ตอบ แต่แอดเพนคิดว่าหลายผู้หลายคนสิได้เห็นแล้ว แม่นบ่คะ กับการไปออกรายการ ที่บอสโจได้ไปเว้ากับคุยแซ่บโชว์มื้อนั้น มันเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจ มันเป็นเรื่องราวที่หลายคนก็ยังคิดสงสัยในความเป็นผู้ชายมาดแมน ความหล่อ ความหนุ่มแน่นของบอสโจ แม่นบ่คะ ตรงนี้บอกเลยว่าหลายคนเลยล่ะ สิต้องคิดอยู่บ้าง เพราะอย่างน้อยอีหล่าน้อยก็เป็นสาวส่ำน้อย แล้วก็อยู่ในวงก็มีแต่ผู้สวยๆ แม่นบ่คะ แล้วจริงๆ แล้วในวงการนี้ เท่าที่แอดเพนได้ยินมาตามที่ตอนบ่ทันได้เข้ามาสัมผัส บ่รู้ รู้แต่ว่าการไปเป็นศิลปิน หลายๆ ครั้งหรือแม้แต่เพลงที่ออกมา ก็บอกว่ามักจะถูกหัวหน้าวงโน่นนี่นั่น เป็นเรื่องราวของการที่หลายคนคิด หรือแม่นมันสิบ่เป็นจริง แต่ข่าวลือ สิ่งที่ได้รับมามันก็อาจสิมีจริงบ้าง บ่จริงบ้าง ถูกบ่คะ แต่ว่าบอสโจเพิ่นได้ตอบมื้อนั้นแล้ว ตอบกับคุยแซ่บโชว์ ตอบกับพิธีกรสาวเป็กกี้ หรือว่าคุณเบนนะคะ หรือน้องเบนนั่นเองนะคะ ก็ได้สอบถามว่า ข่าวลือที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านๆ มาบ่ทันได้โดน ก็คือหัวหน้าวงมีสัมพันธ์กับลูกวง หรือมีสัมพันธ์กับนางเอก อันนี้คือข่าวแม่นบ่คะ แต่ทีนี้พอมาเห็นอีหล่าน้อยถามแบบนี้ แอดเพนก็คิดไปถึงคำถามของคุยแซ่บโชว์เลยทันทีนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่บอสโจตอบได้ดีมาก ถึงดีที่สุดเลยนะคะ บอสโจบอกว่าบอสโจอยู่กับวงมาแต่น้อยๆ อยู่กับพ่อ อยู่กับการดูแลคนในองค์กร ดูแลลูกทีม ซึ่งบอสโจก็เป็นผู้บ่าว ถือว่า 20 กว่าปีนี่ยังเป็นบ่าวน้อยอยู่ แม่นบ่คะ แต่ก็ด้วยว่าคงจะได้ฮู้จักและหรือว่าได้ลูกได้เมียแล้ว ประมาณว่ามีซ้อนุชเข้ามาแล้ว บอสโจได้เว้าถึงว่า เมื่อตอนอายุ 20 ต้นๆ บอสโจกำลังสิก้าวมาสู่การเรียนรู้เรื่องราวของการบริหารวง แล้วบอสโจก็สิเห็นหลายๆ อย่างที่เกิดขึ้นในวง หรือในวงอื่นๆ บอสโจก็เลยได้ตั้งปวารณาตน หรือปวารณาตนว่า เพิ่นว่าจั่งซี้แม่นบ่คะ ว่าถ้าเจ้าของได้มาบริหารวง จะบ่ให้เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น จะบ่ให้มีคำว่าไปแอบแซบไปกินเด็กในวงหรือจั่งใด แม่นสิสวยงามเลิศเลอมาเป็นนางสาวไทยใดๆ ก็ตาม บอสโจให้ความเชื่อมั่นให้กับซ้อนุชตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว หรือเว้ากันสองต่อสอง ว่าจั่งซั้นซะไป แม่นบ่คะ ซึ่งหลายๆ คนยังบ่ทันได้รับรู้นำ แต่พอก้าวย่างมาถึงจาก 20 กว่าปี มาถึงตอนนี้อายุ 40 ปีเศษๆ 40 ปีสมบูรณ์ บอสโจกะได้มาเว้าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งออกอากาศ ซึ่งเป็นเรื่องราวของการเว้าออกอากาศแบบนี้ มันเป็นการ เขาเอิ้นว่าหยัง มีพยานหลักฐานชัดเจน แม่นบ่แม่นพี่น้อง ในส่วนนี้บอสโจกล้าเว้าต่อหน้าสาธารณชน กล้าเว้าต่อหน้ารายการคุยแซ่บโชว์ ซึ่งเป็นรายการดังระดับประเทศ แล้วทั่วโลกก็ต้องได้รับชมนำ บอสโจกล้าการันตีเจ้าของ ถึงกับว่าจะบ่มีวันนี้จน จะบ่มีเรื่องราวแบบนี้จนถึงวันตาย สามารถที่จะการันตีได้บ่พี่น้อง ตรงนี้เนาะ บ่ได้ว่าอีหล่าน้อยว่ามาถามพ่อแบบนี้แบบนี้ ด้วยความรู้สึกอยากถาม ด้วยความรู้สึกว่า แหย่พ่อเล่นอีหยังประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าอยากให้แฟนๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง หรือทุกคนที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ แอดมินได้ย้อนยกคำตอบจากคลิป จากรายการคุยแซ่บโชว์ ซึ่งเป็นการตอบคำถามแบบสดๆ บ่มีการตระเตรียมใดๆ พี่น้อง บอสโจตอบได้ดีมาก แม่นบ่คะ ดีมาก แบบชนิดว่าเอาคำว่าการันตีไปจนถึงวันตายเลยทีเดียว เว้ย บอกเลยว่าสุดๆ พ่ออีหล่าน้อย แม่นบ่คะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการการันตีที่ชัดเจน แม่นบ่คะ ตรงนี้ต้องยกให้ความเป็นพ่อ ความเป็นหัวหน้าวง หัวหน้าวงคือพ่อของลูกทีม พ่อของศิลปินในวงทุกคนนะคะ บ่ว่าน้อย หนุ่ม หรืออายุหลาย เพิ่นก็มักสิเอิ้นว่าพ่อ แทนเจ้าของว่าพ่อได้เลย คือพ่อหัวหน้าวงนั่นเองนะคะ ตรงนี้สบายใจได้ แม่นบ่คะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เฮารับทราบแบบนี้แล้ว เฮาก็สิบ่มีข้อกังขาสงสัยใดๆ บอสโจเล่นก็คือเล่นไป แม่นบ่คะ ตรงนี้ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านทำความเข้าใจ เข้าใจความเป็นพ่อของบอสโจแบบ 100% กันเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า นี่คือเรื่องราวที่อีหล่าน้อยได้ไปถามพ่อ แอดเพนเองบ่ได้ยินคำตอบจากบอสโจ แต่แอดเพนได้ไปยกคำตอบจากรายการดังมาเว้าให้กันฟังเนาะ เอา สำหรับท้ายคลิปนะคะ คลิปนี้ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ แอดเพนก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดไลค์ให้กับแอดเพนเด้อ เป็นความกรุณาอย่างสูงนะคะ และถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็กดแชร์ ถ้าแชร์ออกไปก็ให้พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวันซื่อๆ ABJ ก็สิตามมากดออกปั๊บโลดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอให้ติดตามรับชมคลิปของแอดเพนแบบย้อนหลังนำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ ส่วนท้ายคลิปบอสโจก็ได้เป็นผู้มาแนะนำช่องให้กับแอดเพนนั่นเองนะคะ ก็ขอติดตามรับชม เชิญรับชมรับฟังได้แล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมเฮงๆ ปังๆ สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ